คนเมืองน่าน ตอนนี้อยู่กั๋นตี้ อพท. น่านครับ กับวันฝนพรำฝนฮำอย่างนี้นะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ ตี้ก่ำลังจะเกิดขึ้น แล้วว่ากั๋นว่าม่วน น่าตื่นเต้น และมีคุณค่าขนาดนัก อยู่กับเจ้าของงานแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ คนเมืองน่านทุกท่านครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ มีเรื่องที่น่าแสดงความยินดีครับ ขณะนี้ในส่วนของเมืองน่านเราได้ถูกคัดเลือกนะครับ เป็นตัวแทนในระดับประเทศไทย เป็นหนึ่งในสองเมืองครับ
ครับ
น่านของเราเนี่ย เราส่งเมืองสร้างสรรค์ทางด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งหนึ่งในงานนี้ครับ ก็กลายเป็นกิจกรรมที่องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือเรียกสั้นๆ ว่า อปท.
ครับ
นะครับ โดยสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน หรือ อปท. เมืองน่านครับ
ครับ
ใช้เงินงบประมาณของ อปท. ในการจัดงานในครั้งนี้ โดยใช้ธีมคำสำคัญครับ คำว่า Craft with Heart Green with Soul
โอ้
งานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นงาน Nan Green Craft อันนี้จึงเป็นองค์ประกอบที่อยากเชิญชวนครับ ให้ชาวน่านทั้งหมดเนี่ยนะครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ และจะมีผู้มาเยือน
ครับ
นะครับ เป็นนักท่องเที่ยวมาสัมผัสวิถีชีวิตความมีมนต์เสน่ห์ ตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 1 เนี่ยในส่วนของ
ครับ
อปท. เนี่ยเป็นผู้ดำเนินงาน และนอกจากนี้ครับ อปท. ร่วมกับพันธมิตรทางด้านการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ ที่จะมาร่วมกับเราก็จะมีทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
มีทางท่านเทศบาลนะครับ มีที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือสภาอุตสาหกรรม แล้วเรายังมีวิทยาลัยชุมชน มี YEC แล้วก็มีผู้ประกอบการในเมืองน่านครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับในความดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ก็คือท่านชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่
ครับ
นะครับ การขับเคลื่อนครั้งนี้ครับเป็นหนึ่งในโครงการที่อย่างที่บอกก็คือ การดำเนินการโครงการเนี่ยเกิดจากคณะทำงานที่ขับเคลื่อนเมืองน่านของเรา
ครับ
เข้าสู่ได้รับรางวัลเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะครับ ฉะนั้นความสำเร็จความดำเนินการครับเป็นของคนเมืองน่านทั้งหมดครับ ฉะนั้นฝากของพวกเราก็คือเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นบรรยากาศเมืองหนาวโดยปกติเนี่ยคนมาเที่ยวเราอยู่แล้ว
ครับ
แต่ช่วงต้นฝนเนี่ยเราจะทำยังไงให้ดึงให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองเราอยู่ตลอดเวลา และเราจะได้มีโอกาสอวดเมืองน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิต น่าน Living Old City ของเราได้
โอ้โห
อันนี้คงจะเป็นธีมหลักสำคัญที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ครับ
อยากจะสอบถามหน่อยครับว่าอย่างงานหัตถกรรมเนี่ย พออู้ถึงกำว่าหัตถกรรมเนี่ย ทุกคนจะมองว่า อู้ ต้องเป็นงานจากคนโบราณ คนรุ่นเก่าๆ แต่ปัจจุบันเฮาใจ๊กำว่าหัตถกรรมร่วมสมัย อยากจะสอบถามว่าตอนเนี้ยมันมีความหมายกับคนเมืองน่านบ้านเฮาจาใด แล้วมันมีคุณประโยชน์จาใดพ่องครับ
ถ้าเราทำแบบเดิม เราขายในรูปแบบแบบเดิมเนี่ยนะครับ จำนวนการขายหรือวอลลุ่มในการขายมันจะน้อยลง
ครับ
ฉะนั้น สิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับแนวพระราชดำริพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 คือการสืบสานรักษาและก็ต่อยอด ประเด็นการต่อยอดก็คือการผลิตชิ้นงานที่ต้องมีความสร้างสรรค์
อืม ครับ
สร้างสรรค์ได้แต่เราแตกต่างจากที่อื่นคือสร้างสรรค์ภายใต้รากเหง้าทางวัฒนธรรมของเรา
อืม
ฉะนั้นการต่อยอดครั้งนี้เขาเรียกว่าจาก local to global
โอ
นะครับจากท้องถิ่นสู่เวทีโลกาภิวัตน์ละอย่างงานเครื่องเงินของเราเนี่ยมีการพัฒนาลวดลายต่างๆ
้ ครับ
งานจิตรกรรม งานจักสานเป็นการ collab ชิ้นงานกัน แม้แต่หัวเรือต่อที่ถูกมาพัฒนานะครับ แม้แต่ตัวยักษ์นะครับก็ทำมาเป็นตุ๊กตาต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งรูปแบบแบบนี้ทำให้ คนได้ใช้ได้ซื้อมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
การเป็นร่วมสมัยอะไรก็ตามครับ เราต้องเข้าใจรากเหง้า
อืม
แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องเท่าทันโลกาภิวัตน์พร้อมกันไปด้วย
ครับ
คงจะเป็น
อ๋อ
คอนเซปต์สำคัญในงานนี้ และมิติของงานนี้เราใช้มิติคำว่า Nan Green Craft เนี่ยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นไปในงานครับ เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ว้าว
มีการปรับลดชดเชย แล้วก็มีการใช้ระบบการคำนวณคาร์บอนเครดิต
อ
นะครับ แล้วก็มีการชดเชยคาร์บอนเครดิตด้วยระบบโปรแกรม
ืม
ต่างๆด้วย มีจุดคัดแยกขยะ
ครับ
นะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการคัดแยก
อยากให้ท่านช่วยฝากกันเจิญจวนกำตะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ ในช่วง3วันแรกนะครับ 30 ถึง 1เนี่ยจะเป็นส่วนงานของ Nan Green Craft นะครับฮัมฝนมนต์เสน่ห์น่าน แต่ความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นั้นครับ
ครับ
เรามีพันธมิตรอย่างที่บอกนะครับ ก็คือทางสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดน่าน
อืม
แล้วก็หน่วยงานทกจท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดน่าน หน่วยงานททท
ครับ
และยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานโดยเฉพาะ
อืม
คลัสเตอร์งานด้านต่างๆ ของเราเนี่ยเข้าร่วมงานนี้ ฉะนั้นจะยาวฮะ
ครับ
30 ถึง 1 นะครับอยู่ในส่วนความรับผิดชอบของพื้นที่อบทที่ริมแม่น้ำน่าน
ครับ
และต่อยาวไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนครับ
โอ้
อิ่มเอิมกับความสุขไม่ล้นหลามครับมนต์เสน่ห์แล้วก็ความมีคุณค่านะครับ ที่จะขายส่งต่อให้เป็นมูลค่า และอวดเมืองของเรา
อืม
ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวในการเดินทางมาเยือนจังหวัดน่านในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ คนจังหวัดน่านด้วยกันนะครับ มาเที่ยวเมืองน่านกระจายรายได้นะครับ แบ่งปันผลประโยชน์นี้ให้กับคนเมืองน่านของเราครับ ไม่มีใครรักบ้านเกิดเท่ากับคนในบ้านเกิด และที่สำคัญครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ที่ท่านมีช่วงเวลาวันหยุดและยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวที่ไหนครับ น่านเมืองน่าเที่ยว เมืองเก่าที่มีชีวิต
อืม
และเป็นเมืองที่ถูกคัดเลือกที่เตรียมเข้าเป็นเมืองสร้างสรรค์ของโลก แล้วก็นั่นเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราได้รับรางวัลในเรื่องของ Green Destination
ครับ
เหรียญทองฮะ เหรียญทองแห่งเดียวในประเทศไทย
แห่งเดียวในประเทศไทย
ในประเทศไทยในเวียงจังหวัดน่านครับ
ครับ
ฉะนั้นการสัมผัสวิถีชีวิตคำว่า Green Destination คือแหล่งท่องเที่ยวที่คำว่ายั่งยืนจนได้เหรียญทอง
อืม
นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีเหรียญ2แห่งครับมีเชียงคานจังหวัดเลยมีทองคำจังหวัดน่านและในอาเซียนทั้งหมดรวมถึงเอเชียเนี่ยมี3แห่งที่ได้ทองคำก็มี
ครับ
เกาหลีใต้
อืม
มีญี่ปุ่นและมาที่ประเทศตรงเราครับ
อ
ที่ในเวียงจังหวัดน่าน
ื ม
และล่าสุดทั้งประเทศไม่มีที่ไหนที่ได้รับรางวัล Best Tourism Village นะครับแหล่งหมู่บ้านท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของโลกก็คือได้รับที่บ่อสวกของเรา
อืม ครับ อืม
ท่านยังมีความอิ่มเอิบครับขณะที่ท่านมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีความรู้สึกว่าอยากท่านท่องเที่ยวชุมชนท่านมีโอกาสก็แวะเวียนไปบ่อสวกได้
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในเมืองน่านอย่างบ่อเกลือ
ครับ
ปัวอีกซึ่งสามารถรองรับทางด้านการท่องเที่ยวให้ของท่านได้ด้วยนะครับ
อืม ได้ครับ
วันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจจองที่พักที่ไหนครับ นึกถึงเมืองน่านครับเมืองเก่าที่มีชีวิต
อืม
และจะเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านหัตถกรรมศิลปะพื้นบ้านครับ
แล้วปะกันน่านกรีนครับ
น่านกินครับ
หำฝนมนต์เสน่ห์น่าน
ฮัมฝนมนเสน่ห์น่าน วู้